อยากจะมาเล่าความประทับใจค่ะทุกคน คือวันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่แอนจะต้องอำลาบานาฮิลที่ประเทศเวียดนามแล้วนะคะ ซึ่ง plan ของเรานะคะ จบจากที่นี่เราก็จะไปต่อที่เมืองฮอยอันฉันรักเธอค่ะ ก่อนเช็คเอาท์นะคะ เราก็พากันไปชมโชว์ต่างๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะครึกครื้นตลอดเวลาค่ะ วันที่เรามาถึงก็น้องคนนี้แหละค่ะ ไปส่งเราถึงห้องนะคะ แล้วก็วันที่กลับนะคะ น้องก็มาส่งกลับด้วยค่ะ ความประทับใจนั้นก็คือว่าน้องมีความใส่ใจค่ะทุกคน ตอนที่น้องมาหิ้วกระเป๋าให้เราเพื่อที่จะไปส่งเรายังห้องพักนั้นนะคะ น้องก็เห็นแล้วว่ากระเป๋าของพวกเรานะคะล้อหลุดค่ะ วันนี้ที่เราจะกลับค่ะ น้องถามว่า มาดาม มาดาม ผมเตรียมล้อกระเป๋ามาให้ ผมจะเปลี่ยนให้ ซึ่งน่ารักมากเลยค่ะ คือเราไม่ได้ร้องขอเลย แต่น้องเขาจัดการให้เลยเรียบร้อยค่ะ น้องเขาบอกว่าอย่างน้อยก็คือพอให้การเดินทางของแอนกับแฟนนะคะ ได้ลุล่วงนะคะ ราบรื่นไปค่ะ จริงๆนะคะ กระเป๋าของแอนก็ไม่ได้ยี่ห้อไม่ได้ราคาแพงใดๆเลยนะคะ ตั้งใจว่าใช้รอบนี้นะคะ ก็จะทิ้งไปแล้วค่ะ คือเนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปหาซื้อกระเป๋าใหม่ค่ะ เราก็เลยต้องทนใช้ไปก่อน นี่คือความใส่ใจจริงๆค่ะ อยากจะบอกว่าโรงแรมของเขานะคะ มีพนักงานที่ใส่ใจแบบนี้ คือความประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ จากนั้นน้องก็เข็นกระเป๋าค่ะ มาส่งจนถึง cable car เพื่อที่เราจะลงไปหาไกด์ของเรายังด้านล่างนะคะทุกคน แอนอยากจะบอกว่าแอนประทับใจมากเลยค่ะที่นี่ คือประทับใจตั้งแต่โรงแรมนะคะ แล้วก็พนักงานของโรงแรมนะคะ cable car ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมทั้งวิวแบบว่าให้ไปเลยล้านวิวค่ะ โรงแรมที่อยู่ที่บานาฮิลนะคะ มีที่เดียวค่ะ ชื่อโรงแรมเมอร์เคียวเฟรนช์วิลเลจนะคะ ทุกคนคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าราคาห้องพักของแอนราคาคืนละเท่าไหร่นะคะ แอนจองห้องพักผ่าน Agoda นะคะ ตกที่คืนละ 5,000 กว่าบาทค่ะ ซึ่งเป็นห้อง triple room นะคะ ตอนนี้ไกด์และก็คนขับของเราอยู่ด้านล่างแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแอนจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อนะจ๊ะ ในคลิปหน้าค่ะ อย่าพลาดนะคะ คือเราจะไป Marble Temple นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะไปที่นี่ค่ะ ที่นิยมมากเลยนั่นก็คือเรือกระด้งที่เมืองฮอยอันค่ะ แอนต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนมาตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ